สวัสดีครับ วันนี้พบกับ VR Liverpool ตามติดชีวิตหงส์นะครับ อัปเดตข่าวคราวสรุปความเคลื่อนไหวของหงส์แดงในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมากันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ ปรีวิวก่อนเกมสถิติหงส์บอสข่มนิว เอ็ดดี้ฮาวห้าวคืนนี้เดือดแน่ คาร่ากับอนาคตบังโม รวมทั้งประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับผม ไปดูกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ เชลซีชนะลูตัน สามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเมื่อวานวันเสาร์นะครับ บอร์นมัธแพ้ สเปอร์ ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลเสมอฟูแล่ม สองสอง นะครับ แมนยูแซงเอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ สามประตูต่อสอง นะครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้วูฟ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนคู่ดึกไบรตันเนี่ยก็แพ้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสาม นะครับผม มาดูกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนนี้นะครับผม คู่สองทุ่มเนี่ยสองคู่นะครับผมเบอร์ลี่ เจอแอสตันวิลล่านะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่นะครับ เปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็คู่สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นนิวคาสเซิล เจอกับลิเวอร์พูลหงแดงของเรานะครับผม มากันที่ประเด็น แรกเลยนะครับ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ย ให้สัมภาษณ์นะครับ โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเอาบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของ เอ็ดดี้ฮาว มาเสนอให้ฟังนะครับผม เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเนี่ยเตะกันไฟแลบดูเดือดแน่นอนนะครับ คืนนี้ ก่อนหน้านี้สื่อเขามองว่านิวคาสเซิลเนี่ย เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เริ่มเดือด ตั้งแต่ที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเข้ามาคุมทีม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่หงแดงเราเนี่ยเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็เฉือนนิวคาสเซิลไปได้ เฉือนชนะนะครับ นิวคาสเซิลไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากฟาบิโอคาวาโยนะครับ ยิงประตูชัยในนาทีทดเจ็บนะครับ ในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด กว่าๆไม่กี่วินะครับ ทำให้ตอนยิงเนี่ยมันเหมือนกับมันระเบิดอารมณ์ ของแฟนบอลแล้วก็สตาฟโค้ชสองฝั่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าตอนที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็พยายาม ดึงสารพัดเทคนิคแท็กติกนะครับ ตุกติกเล่นถ่วงเวลาสารพัดนะครับ พอลิเวอร์พูลยิงได้ทดเจ็บเนี่ยอารมณ์ความสะใจความดุเดือดมันก็พลุ่งพล่านขึ้นมานะครับ ทำให้กระทบกระทั่งกันระหว่างโค้ชทั้งสองฝั่งนะครับ จน จนจอห์นฮัชเตอร์เบิร์กของเรานะครับ โค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยก็โดนลงโทษปรับเงินไป เจ็ดพัน ปอนด์นะครับ ส่วนผู้ช่วยของ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยดานิเอลฮอร์สเนี่ยก็โดนปรับลักษณะเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยมันก็เริ่มเดือดนะครับระหว่างคู่นี้ที่เจอกันนะครับผม ทีนี้ ความสัมพันธ์ เริ่มดูเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่าง นิวคาสเซิลกับ ลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านี้เจเกนคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่านิวคาสเซิลเนี่ย ไม่มีเพดานสำหรับการใช้จ่ายเงินนะครับผม เพราะว่าได้รับการสนับสนุน จากกลุ่มทุนซาอุนะครับผม พอมาหลังจากนั้นนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับคล็อปก็ปล่อยมุกอีกนะครับประมาณว่ากฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่บอกว่าห้ามโค้ชแล้วก็ผู้ช่วยนะครับออกนอกพื้นที่ Technical Area เนี่ยคล็อปก็ปล่อยมุกประมาณว่า ก็น่าจะมีโค้ชเพียงคนเดียวนะครับที่ได้รับอนุญาตในการออกพื้นที่ตรงนั้นนะครับเขาก็น่าจะสื่อถึงเอ็ดดี้ฮาวกับผู้ช่วยของเขานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ็ดดี้ฮาวกับผู้ช่วยเนี่ยชอบออกนอกพื้นที่ Technical Area อยู่ประจำนะครับผม ทีนี้ย้อนกลับมาที่บทสัมภาษณ์ของฮาวนะครับ ฮาวเนี่ยก็บอกว่าการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะแล้วก็มันดูเดือดเลือดพล่านมาเสมออยู่แล้วแหละแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะดูเดือด เพิ่มขึ้นหมายถึงว่ามันดูเดือดทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมในอดีตเนี่ยทุกๆคนก็อยากดูเกมนี้นะครับผมเพราะว่ามันเตะกันสนุกเตะกันดูเดือดเตะกันไฟแลบอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะครับผม แล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจเกนคล็อปนะครับ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยยังคงให้ความเคารพกับเจเกนคล็อปแล้วก็สตาฟโค้ชของเขานะครับผมอย่างมากนะครับผมแต่เกมนี้ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแล้วก็ ดูเดือดแน่นอนนะครับผมส่วนความเคารพเนี่ยไว้ทีหลังเขาพูดประมาณนั้นนะครับผม สำหรับความคิดเห็น ของคล็อปก่อนหน้านี้นะครับทั้งประเด็นเรื่อง การใช้จ่ายเงินแล้วก็การ กฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมเขาเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่มีปัญหานะก็เขาไม่สนใจอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเขาขอพูดเกี่ยวกับทีมของเขาเท่านั้นนะครับผม แล้วก็เอ็ดดี้ฮาวยังทิ้งท้ายนะครับว่า เขาเนี่ยยังช้ำแล้วก็มันตามมาหลอกหลอนเขาตลอดเวลานะครับมาตามมารบกวนจิตใจของบ่อยมากนะครับเกี่ยวกับผลการแข่งขันของฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ แอนฟิลด์นะครับมันทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดมากนะครับแล้วก็รวมทั้งเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับก็เจ็บปวดไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็นิกโป๊ปเนี่ยสำหรับผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลนะครับนัดนั้นเนี่ยนัดในบ้านนะครับเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเขาโดนไล่นะครับโดนใบแดงแล้วก็ทำให้นิกโป๊ปเนี่ยอด ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศบอล ลีกคัพกับแมนยูในฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็พูดประมาณว่าคืนนี้ เหมือนประมาณว่าเดือดแน่เขาต้องการล้างแค้นอะไรน่าจะประมาณนั้นนะครับผม แล้วเราคอยมาดูกันนะครับรับรองว่าดูเดือด แน่ๆนะครับขอให้กำลังใจลิเวอร์พูลกันนะครับคืนนี้ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ นี่เป็นผู้ช่วยของเขานะครับผู้ช่วยของ เอ็ดดี้ฮาวนะครับผม มาการที่การคาดการตัวผู้เล่นนะครับโดยวูสกอร์นะครับเขาก็จัดทีมมาประมาณนี้นะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ทั้งนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลนะครับมาดูฝั่งนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับแบ็กซ้ายแดนเบิร์นแบ็กขวาเป็นคีแรนทิปเปียนะครับ คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นสเวนบอตแมนกับ ฟาเบียนชานะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเป็นบรูโน่กิมาไรนะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโจเอลลิงตันนะครับข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าโจเอลลิงตันเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาผ่านความฟิตหรือไม่นะครับผมส่วนมิดฟิลด์ฝั่งขวาเนี่ยเป็นซานโดรโตนาลีนะครับหน้าสามคนหน้าซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอน ฝั่งขวาเป็นมิเกลอามิรอนนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นอีซักนะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลเรามาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์แบ็คซ้ายร็อบโบคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นโคนาเต้กับฟานไดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่านัดนี้โคนาเต้จะ ผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยเจอร์เกนคล็อปบอกว่าโคนาเต้มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่านผ่านความฟิตเนี่ย ก็อาจจะเป็นโจโจเอลมาติปหรือว่าโกเมสนะครับ ก็มาดูกันว่าโกนาเต้สามารถผ่านความฟิตได้หรือไม่นะครับผม ส่วนกลางสามคนเนี่ย วูสกอร์ให้แม็กซ์อาริเตอร์เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ผมคาดว่าวาตารุเอนโดเนี่ยน่าจะไปยืนเป็นตัวรับนะครับแล้วก็แม็กซ์อาริเตอร์เนี่ย ยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นโซโบสไลน์นะครับ หน้าสามคนวูสกอร์ให้ซาร่ายืนขวานะครับดีอาร์ยืนซ้ายแล้วก็ โชต้าฟอร์ไนนะครับผมส่วนเตียโก้กับ เตียโก้กับเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับกลับมาซ้อมได้วันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับส่วนสเตฟานไบเซติสเนี่ยก็น่าจะมีชื่อบนมานั่งสำรองนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็มีชื่อบนมานั่งสำรองนะครับสำหรับสเตฟานไบเซติสนะครับ มากันที่สถิตินะครับในการเจอกันของคู่นี้นะครับหก นัดหลังสุดเนี่ย เราไม่แพ้นะครับโดยที่ชนะสี่เสมอสองนะครับโดย สี่นัดหลังสุดเนี่ยเราชนะรวดนะครับแล้วก็สองฤดูกาลติดต่อกันนะครับที่เราสามารถชนะนิวคาสเซิลแบบไปกลับเหย้าเยือนได้นะครับ และลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมเดียวนะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับนิวคาสเซิลได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับผม สถิติของคล็อปกับ เอ็ดดี้ฮาวนะครับพบกันทั้งหมดเนี่ยสิบสองครั้งรวมทั้ง สมัยตอนที่เอ็ดดี้ฮาวคุมบอร์นมัธด้วยนะครับผมคล็อปเนี่ยก็ชนะไปสิบสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับโดยนัดที่แพ้เนี่ยตอนที่เราออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับในปี สองพันสิบหก นะครับนัดนั้นเราแพ้ไป สี่ประตูต่อสามนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยคล็อปเนี่ยชนะเอ็ดดี้ฮาวมาแล้วสิบนัดติดต่อกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าคืนนี้คล็อปหรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยืดสถิติในการชนะ ติดต่อกัน ได้อีกหรือเปล่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราคอยมาให้กำลังใจกันนะครับผม สำหรับคืนนี้ นะครับผมมากันที่ประเด็น บทสัมภาษณ์นะครับของ เจมี่คาราเกอร์นะครับให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตนะครับความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคต ของโมซาร่านะครับ คาราเกอร์ก็ หลังจาก สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับทีมอัลอิติฮัดเนี่ยสโมสรจากลีกซาอุนะครับก็กำลังไล่ล่าลายเซ็นของโมซาร่าอย่างหนักนะครับ คาราเกอร์เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าซาร่าเนี่ยจะถูกขายไปในซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยก็ไม่แน่นะครับคาราเกอร์ก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับมุมมองของคาราเกอร์นะครับก็บอกว่า ซาร่าเนี่ยจะอยู่ต่อแม้ว่าอัลอิติฮัดเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะทดสอบการตัดสินใจของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับผม แล้วก็เขาก็บอกว่าซาร่าเนี่ยจะ ไม่ได้ย้ายด้วยเงินค่าตัวประมาณร้อยล้านปอนด์หรอกครับแต่ว่าถ้าเงิน ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ไม่แน่นะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะตกลงหรือว่าตัดสินใจขายนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ตลาดเนี่ยมันใกล้ปิดแล้วเขา คาร่าเนี่ยก็อาจจะมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าปล่อยไปก็อาจจะหาตัวแทนไม่ทันนะครับผม ด้วยนโยบายการทำทีม การบริหารทีมของ เอฟ เอส จี นะครับเขาบอกว่าถ้าเอาอิติฮัดเนี่ยมาจังหวะเวลาที่ดีกว่านี้นะครับพูดประมาณว่า มาเนิ่นๆแล้วก็ลิเวอร์พูลมีเวลาในการหา ตัวแทนทันเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะขายซาร่าแน่ๆนะครับประมาณนั้นนะครับเขาคิดว่าซาร่าเนี่ยน่าจะโดนขายถ้ามาในจังหวะที่ timing มันใช่นะครับผม แล้วก็คาราเกอร์ยังเสริมอีกว่าบอกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีของคูตินโญ่นะครับคูตินโญ่เนี่ยลิเวอร์พูลก็เคยขายมาแล้วนะครับผม ถ้า อัลอิติฮัดเนี่ยยังคงรุกหนักไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่ามันคงไร้สาระนะครับที่จะปฏิเสธเงินก้อนโตขนาดนั้นนะครับ คาราเกอร์ก็ยังบอกบอกต่ออีกว่าเดอะคอปเนี่ยต่างก็ต้องการเซ็นสัญญาแล้วก็ไม่ต้องการ ขายซาร่านะครับออกไป เพราะว่าณขณะนี้ซาร่าเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับผม คาราเกอร์ก็เลยทิ้งท้ายว่าเขาคิดว่าซาร่าเนี่ยจะอยู่ต่อนะครับสำหรับซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยก็ไม่แน่นะครับอันนี้เป็นความ คิดเห็นของคาราเกอร์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมสำหรับอนาคตของบังโมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช่วงเวลาที่เหลือว่าซาร่าเนี่ยจะอยู่ต่อหรือว่า จะโดนขายออกไปนะครับผม มากันที่ ตลาด ตลาดอื่นบ้างนะครับตลาดนักเตะนะครับกาบี้เวก้านะครับนักเตะที่เคยมีข่าวกับเรานะครับที่สื่อพยายามเชื่อมโยงนะครับตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับออกมา confirm ว่า กาบี้เวก้าเนี่ยได้ไปร่วมทีมกับอัลฮาลีลีกในซาอุเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับกาบี้เวก้านะครับ มากันช่วงสีสันหลังข่าวนะครับก็เมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองพันห้า นะครับ ก็เราเนี่ยได้แชมป์นะครับยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ โดยที่ลิเวอร์พูลเราเนี่ยเอาชนะ ซี เอส เค เอ มอสโกนะครับจากประเทศรัสเซีย ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยในเวลาเนี่ย เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเราทำประตูได้อีกสองประตูนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษเลยชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้แชมป์รายการนี้นะครับเราเข้าชิงในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนั้นนะครับส่วน ซี เอส เค เอ มอสโกเนี่ยก็เข้ามาในฐานะแชมป์ยูฟ่าคัพนะครับผม ก็วันนี้คลิปของ VR Liverpool ก็ประมาณเท่านี้นะครับก่อนจบคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ